สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของหวยล็อตนะคะ หวยล็อตเด่นหน้าปกงวดนี้เลยค่ะ สามตัวมีสองสามหกค่ะ ห้าตัวตรงนี้มี ศูนย์ห้าสามสองหนึ่งค่ะ อืม สาม น่าสนใจมาก ดูเล่มเล็กๆเขาก่อน สองตัวมาหนึ่งตัว เด่นเก้ากับสี่นะคะ อันนี้เลขล่างให้เด่นห้ากับเจ็ดนะงวดนี้นะ อ่า ใครอยากแคปแคปได้ค่ะเล่มเล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เดี๋ยวแอดเทียบของเก่าให้ดู หลังจากที่หลุด อ่า หน้าปกงวดที่แล้วเข้าติดที่บนนะคะ สอง เก้าสองด้วยนะตรงเนี้ย ห้าตัวเนี่ย มาเก้าสองด้วยเด้อ แนวทางย้อนหลังนิดนึง สาม สี่ ห้างวด หลังจากที่ติดล่างมางวดสองงวดแล้วมาติดบนอีกแล้ว สามเก้าสองค่ะ ล่างศูนย์หก เริ่มพากันเดินเกเร ติดทั้งบนทั้งล่าง แอดก็จับให้ติดทั้งบนทั้งล่างเหมือนกัน สองหลักหน่วยบนนะคะ งวดที่แล้วนะ หลังจากที่หนีลงล่างมาหลายงวด หวยล็อต วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกแปด สองสามหกค่ะ ดูในเล่มนะคะ ตัวหนังสือไม่ต้องห่วงหวยล็อตใหญ่มาก สวยงาม รางวัลที่หนึ่งเด่นสี่ตัวงวดนี้สองสามห้าหกค่ะ เข้าตลอดนะสี่ตัว อ๋อลืมให้ลืมให้ดูงวดที่แล้ว เล่มสีชมพูงวดที่แล้วนะคะ เด่นสองกับเก้า มาเก้าสองนะตัวเด่นมาเต็มๆเลยนะ อ่าเล่น งวดนี้ให้ดูไปแล้วนะคะ งวดที่แล้วสี่ตัวก็มีสองสามห้าเจ็ดสองมานะคะ ให้สองเก้าออกเก้าสอง บน งวดนี้ค่ะ เด่นอีกแล้วน่าสนใจมากเลยสามงวดนี้ หวยล็อตสองตัวหน้านี้ค่ะ ห้ากับศูนย์ งวดที่แล้วสามกับสองจ้ามาทั้งสามทั้งสองนะคะ งวดที่แล้วให้สสองมาทั้งสามทั้งสองเลยนะตัวเด่นนะ สามหลักร้อยหรือสองมาหลักหน่วย ศูนย์น่าสนใจมากเลยมีสองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์นะคะ จับตามองศูนย์นะคะงวดนี้อ่าหน้านี้ค่ะ สองตัวมาตัวเด่นหนึ่งกับแปด งวดที่แล้วเข้าไหม งวดที่แล้วศูนย์กับเก้ามาทั้งศูนย์ทั้งเก้าเลย งวดที่แล้วให้ศูนย์กับเก้างวดนี้ให้หนึ่งกับแปด อาจารย์ประสิทธิ์ค่ะหน้านี้ เด่นหกกับสาม งวดที่แล้วเด่นสามกับห้าหลักร้อย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยงวดนี้นะคะ หน้านี้เจาะเลขค่ะ อ่าหนุ่มหวยล็อตสองตัว แปดกับศูนย์ค่ะ อีกแล้วศูนย์มีสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์นะคะ แปดมีสามแปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าแปดค่ะ งวดที่แล้วให้หกกับเก้า อ่ามีสองเก้าด้วยออกเก้าสองนะคะ หกติดล่างนะคะงวดที่แล้วหน้านี้ ประมาณนี้ค่ะ ศูนย์ติดบนแปดติดล่างหรือเปล่างวดนี้ ชุดสองตัวสามตัวค่ะ อ่าหน้าที่เก้าจ้า เด่นหนึ่งกับเจ็ด สี่กับแปดไม่เข้านะงวดที่แล้ว อ่าอาจารย์สมบูรณ์เด่นเก้าค่ะ ต่อไปข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ชุดสามตัวล่างสองตัวล่างสองตัวบน เจ้าดังแสนคมมาแล้วค่ะ แสนคมงวดนี้ให้แปดนะคะ น่าจะติดล่างหรือเปล่าแปด มีแปดหนึ่งแปดสามแปดเจ็ดแปดเก้าค่ะชุดเดียวสองแปดสาม แสนรวย ตามคาดเลยให้ศูนย์เลยแสนรวย จะมาไหมศูนย์แสนรวยรูดศูนย์เลย สามศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ค่ะ ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดค่ะ แสนคมให้เก้านะคะ อ่าตัวเด่นเด่นมาเลย แสนรวยให้หนึ่งไม่มานะงวดที่แล้ว งวดนี้ค่ะ วัดดวงศูนย์กับห้าดีมาก หน้านี้อาจารย์วรเมธค่ะ เด่นสามกับแปด ท้ายล่างให้เด่นสามกับหนึ่งนะคะ บนให้เด่นสามกับแปด อ่าอีกหน้าหนึ่ง อาจารย์สมบุญกับเอกลาภชนกันที่ศูนย์กับแปดค่ะบน ข้างล่างชนกันที่สามกับหกนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ งวดที่แล้วชนกันที่สามกับเก้าเลยนะเหมือนกันเลยสองเจ้านี้ มาทั้งสองตัวเลย สามมาติดที่หลักร้อยบนนะคะเก้าหลักสิบบนสามกับเก้ามาสองตัวเลยนะคะ งวดนี้จ้าไม่ชน ศูนย์ต้องมาแล้วแหละแปดต้องมาติดล่างหรือเปล่า อ่า ล่าง ต้องมาสักตัวแล้วแหละ สามกับหกก็ต้องมาสักตัวแปดกับศูนย์ต้องมาสักตัว แน่นอนมากเลยแอดหาแคปก่อนนะ อยู่ไหนเนาะตัวแคป หาไม่เจอ หน้านี้บนดินค่ะข้อมูลเด่นศูนย์กับห้า งวดที่แล้วสองกับเจ็ด สองมาติดหลักหน่วยบนนะคะ งวดนี้ตัวเน้นห้าห้าเลย ทีเด็ดหวยล็อต ห้ากับศูนย์ค่ะ ศูนย์ มีศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก ห้ามีอะไรมั่งมีห้าหนึ่งห้าสามห้าหกห้าแปด งวดที่แล้วให้เจ็ดกับเก้า ไม่มีเก้าสอง เข้าแค่ตัวเด่น ที่แล้ว อ่าเลขท้ายสี่ตัวมาแล้วค่ะ เด่นหนึ่งสามสี่หกค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะหลุดนะสี่ตัวก็หลุดนะ ประมาณนี้ค่ะ ใครอยากแคปแคปได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ้าว จบแล้วนะคะ หนังสือหวยล็อตงวดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากรับชมคลิปกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ